คุณหมอคะ ขออนุญาตนั่งนะคะ
ตามสบาย
คุณหมอ
ว่าไง
วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะ
นั่นก็สิ
พอดีเลยไหนๆก็ว่างๆแล้วหนูมีเรื่องอยากจะถามคุณหมอพอดีเลยอะ
ถามว่า
คุณหมอรู้สึกแปลกใจมาตั้งแต่หนูเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางให้คุณหมออะไม่ว่าจะเป็นแบบว่ารักษาสิวกระชับรูขุมขนอะแล้วก็ยาลดความอ้วนเนี่ยคุณหมอเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงไม่มีลูกค้าเลยอะ
นี่ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
เอ้าก็หนูไม่รู้ไงหนูถึงถามคุณหมออะคุณหมอทำยาออกมาไม่ดีหรือเปล่า
กระชับรูขุมขน
เออ
กล้าพูดเนี่ยเนี่ยเวลาหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องเอาตุ่มมาลองเลยนะเอาหน้าหรือไปลองน้ำได้เลย
ที่คุณหมออ่ำหนูตลอดเลยอะหนูซีเรียสนะเนี่ย
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้าเบญจเพสพอดีเลยค่ะ
มีใครมาขอเบอร์โทรไหม
ไม่มีค่ะ
มีใครมาขอไลน์เลยอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
มีใครมาจีบไหม
อุ้ยไม่มีเลยคุณหมอ
พิจารณาตัวเองได้แล้วหน้าอย่างลื่นนะชาตินี้ก็คงหาผัวยากอยากผอมไหม
อยากสิคุณหมออ่ะ
มีวิธีเดียวนะเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ
อู้พอแหย่ปลั๊กไฟแล้วหนูจะผอมเหรอ
หรือตายเลยกันแล้วไปเกิดใหม่อาจจะผอม
โหหมออ่ะ
โอ้โหสงบมาเลย
ค่อยๆเดินนะคะ
เขาเมายาป่ะ
ค่อยๆนั่งค่ะ
ดีครับหมอ
ว่าเลยมันจะรอดถึงสิ้นปีนี้ไหมเนี่ย
ผม
อาการหนักมากเลยเนี่ย
หมอ ผมมีเรื่องมาปึกเตียนครับ
ทำไม ปรึกษา
ปรึกษา
ผมเครียดนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่หรอกมาถึงหมอ
ผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นโรคประสาทหรือเปล่าครับหมอ ชีวิตผมปัญหาครอบครัวมันรุมเร้าครับผม มันสับสนครับ
แล้วยังไง สับสง
หมอครับ
ครับ
ขอฟังเรื่องผมไหมครับ
พอมาก
ไหนหมอลองเล่าให้ผมฟังสิ
ทั้งหมดเหตุการณ์นะทั้งหมดจะเท้าความตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ปีพุทธศักราชทุย
ลุย
หรือสิเล่าให้ว่าฟัง
เออหมอนี่
หมอพร้อมฟังไหมครับ
พร้อมแล้ว
นี่เขาจะพ่นยางใส่ผมไหมเนี่ย
ไม่ใช่คางคดอันนี้นางพยาบาล
อ๋อเหรอ
พยาบาลค่ะ
อ๋อถึงว่าตอนออกไปรับผมถ้าพยาบาลคนอื่นจะสวัสดีค่ะแต่อันนี้ออกไปเขาทักผมเลยครับผม
ว่า
หมอพร้อมฟังไหมครับ
พร้อมมาก
ฟังนะครับ เมื่อหลายปีก่อนผมแต่งงานกับแม่ม่ายคนหนึ่งเธอมีลูกสาวอายุยี่สิบอยู่คนหนึ่งครับ
ยิลูกเสียวอายุยี่สิบ
ลูกสาวครับไม่ใช่ลูกเสียว ต่อมาพ่อผมแต่งงานกับลูกสาวเมียผม ลูกสาวก็เลยกลายมาเป็นแม่เลี้ยงผมนะครับ พ่อผมกลายเป็นลูกเขยผม สองปีต่อมาเมียผมคลอดลูกให้ผมคนหนึ่งครับ มันเป็นพี่น้องแม่เดียวกับแม่เลี้ยงผมแต่คนละพ่อ ลูกผมเนี่ยเรียกผมว่าพ่อ
เออเขาถ่วงเราไง
แต่มีปัญหาตรงที่ผมเรียกลูกผมว่าน้าชาย ต่อมาลูกสาวผมมีลูกให้พ่อผมคนหนึ่งมันเป็นน้องชายของผมดูสินะ แต่มันลงเรียกผมว่าตา
ตาตา
เพราะผมเป็นผัวของเมียผม เมียผมเป็นแม่ของแม่เลี้ยงผม ก็คือคุณยายผม เพราะฉะนั้น ผมเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นคุณตาของตัวผมเอง โรคประสาทผมก็เป็นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับหมอ
โอ้ย นางพยาบาล
ขา
เอาโรคพยาบาลออกเดี๋ยวนี้
มารับคนไข้เหรอคะ
รับกูเนี่ยไปจากนี้เลยแล้วโอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูปวดหัวเหลือเกิน
โอ้ยหนูก็ไม่ไหว
แล้วลองคิดดูเนี่ยถ้า
พอแล้ว
ถ้าลูกของลูกสาวผมมันไม่ลูก
พอแล้วพอแล้วไม่อยากรับกู
แล้วผมจะเรียกมันยังไงล่ะ
พอแล้วไม่ไหว
ว้า ช่วยผมด้วย
เอาออกตรงนี้เลย
พบกับความขบขันและความสนุกเฮฮาความบันเทิงเต็มรูปแบบและครบวงจร
ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่ารายการตลกนะคะได้ที่ทางช่อง Like Comedy นะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะลืมไป subscribe ด้วยนะจ๊ะ